วันนี้ก็จะขอปรารภปกิอากาศเทศนาต่อไปทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านทรงตัดไว้อย่างนี้ผมก็ทำอย่างนั้นด้วยกรรมฐานสี่สมหาปฏิปทานสูตรเริทหก เจอณสิบห้าที่บาทสี่สังโยนิสิบบารมีสิบและก็ยังอื่นอีกมากก็พูดกันมาแล้วตอนนี้ไปก็มีเรื่องเก็บเล็กๆน้อยๆเมื่อคือนที่แล้วผมได้มาปรารบเรื่องการถวายทานเป็นสำคัญว่าท่าน ัญญาโกนัญญะที่ได้มีโอกาสเป็นพระหันก่อนเพื่อนก็เพราะว่าการถวายทานของท่านเมื่อท่านถวายทานแล้วท่านก็ตั้งมโนโปณิธานปรารถนาว่าในการใดถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาสเต็มรูอ้อรหัตผล ขอบารมีขององค์สมเด็จพระทศพลพระธรรมและพระรอริยสงฆ์ทั้งหลายร้อมได้ทานนี้ข้าพเจ้าได้ทำแล้วนี้ใส่จงเป็นปัจจัยข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอราหันต์ก่อนเพื่อนในโลกนี่ท่านต้องการเป็นพระอราหันต์ขนาดลูกขอปีต่อมาเราจะมาดูปัญญวัคีทั้งสามสิบขอโทษ ท่านพัทวัคคีสามสิบพัทวัคคีนี่แปลว่าผู้ที่เข้าถึงความเจริญแล้วท่านก็มีปัจจัยมาในเรื่องของทานเหมือนกันแล้วก็เรื่องที่ยังคาอยู่ไม่จบคือท่านกัดศพสามพี่น้องมีอุรุเวลากัดศพกบเ้ากัดศพซึ่งเป็นพี่หน้าที่กัดศพเป็นน้องคนที่สอง ขยากรบศพเป็นน้องคนที่สามนี่ก็ปรารบจากการให้ทานเหมือนกันวันนี้ไม่จบเรื่องของท่านพรุ่งนี้ก็จบเจนว่าท่้งสามท่านที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นผู้ปรารบในทานเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานใหญ่และหลังจากนั้นก็ปรายกฏว่าบางท่าน เช่นพันท่านพัตตะวคีเมื่อถวายทานแล้วก็รักษาศินสำหรับท่านกระสบสาีบินนองถวายทานแล้วก็รักษาศินสิบท่านพัตตะวคีนั้นรักษาถวายทานแลว้วรักษาศิลห้าและสอนรายการนี้เป็นปัจจัยใหญ่ เป็นเหตุให้ท่านทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วนี้ตายจากความเป็นคนเราศัยทำความดีในศาสนาขอ,ององค์สมเด็จพระทศพลท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและพระมโลกตามสมควรจะเวลาเมื่อองค์สมเด็จพระบระมศา,าสดาทรงบัติขึ้นในโลก ท่านหลายพวกนี้ท่านก็มาเกิดเหมือนกันฟังเทศเจากองค์สมเด็จพระพักวันเล็กน้อยท่านก็บรรล,ลุอรลาตผลท่านฟังไว้อย่างนี้ท่านก็ฟังไว้แล้วก็ดูตัวของท่านด้วยว่าท่านหลายที่ทำที่กำลังฟังอยู่เนี่ยท่านทำอย่างท่านทั้งหมดนี้หรือเปล่า วัตุเราและจงอย่ามีความประมา,ปะมาทปรมาโทมจุนโนประทังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใดผู้มีความประมาทบุคคลนั้นชื่อว่าตายแล้วเือตายจากความดีท,ท้าท่านนั้นหลายจงอย่าอิ่มอย่าเบื่อในความดีที่ท่านทำเมื่อเราทำความดีคราวนี้แล้วเราก็ทำดีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปเอามันให้มันเต็มดีให้ได้ เขาขึ้นชื่อว่าบุญบรารมีทั้งหมดถ้าเราสั่งสมมันบ่อยๆมันก็เต็มอย่างที่ท่านหลายทำกันแล้วในปัจจุบันเมื่อวานนี้ผมพูดกันที่เรื่องท่านหลายทำงานเป็นสาธารณะภายในขอบเขตของวัดแล้วแม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องการมาเจริญสมณธรรมหรือมาพักภาาใส ท่านทั้งหลายส่วนใหญ่ก็ให้ความเบาใจแก่ผมงานใดที่รับภาระไปแล้วก็ทำครบถ้วนทุกอย่างเด่งานใดที่ยังไม่ได้รับภาระแต่เห็นว่าสมควรจะทำท่านก็ทำก็ได้ความเต็มใจอย่างนี้มันเป็นทานหรือเปล่าทานหรือไม่ใช่ทาน คำว่าทานหมายถึงอามิตรคือการให้เราให้ทานเนแปลว่าให้เราให้วัตถุเป็นอามิทสทานแต่ว่าการให้กำลังแรงทำงานแล้วสร้างสรรค์ความดีให้เกิดขึ้นในเขตของตนในจิตใจของตนอย่างนี้เป็นธรรมทานแล้วก็มาวันนี้อีกปรากฏว่างานที่ท่านทำ มันทั้งหนักทั้งเหม็นแต่ความจริงเนี่ยมันเหม็นในเวลาทำนะนรืว่าเวลาเดินผ่านไปมันเหม็นตีปลาทูในพอกะปรี้งแล้วมันจะหอมแต่ตอนหอมต้องระวังนะเพราะรับมันเป็นไัยก่อนที่จะฉันอาหารคราวใด,ดให้พิจารณาเป็นอาหารเรญญารสอยก่อน ถ้าไม่พิจรารณาเป็นอาหาเรปฏบริโกตัญญาจะมีหวังป้อมนรกแน่นรกมันมีง่ายสำหรับพระแต่ว่าสวรรค์พุ่มนิพพานก็ง่ายสำหรับพระและนักปฏิบัติเหมือนกันตั้งใจผิดมันก็ลงนรกตั้งใจถูกเราก็ไปสวรรค์ ก็ตั้งให้มันถูกซึ่งก็หมดเรื่องกันหาเรปฏิกูลสัญญาถ้าไม่พิจารณาก่อนองสมเด็จพระชินววกล่าวว่ากินก้อนเหล็กแดงดีกว่าเหล็กเผาแดงจนโชนร้อนจัดถึงปากปากพังถึงคอคอพังถึงอกงงอกพังท้องท้องพังร้อนตาย พอตายแล้วไม่มีใครร้อนดูเข้าเผาศพกันเมื่อเวลามีชีวิตอยู่เอาไฟไฟจูบเข้าไปจี้ทูบเข้าไปจี้นิดเดียวดีไม่ดีแกเวียงหัวหัวเราแตกหมดก็เจ็บก็ร้อนแกมัหัวแต่พอตายแล้วก็ใส่ไฟลุกคึบขึบคึบคึบ,คบไม่ยักบน ้อนนี้มีประมาณชัน้นใดทั้งกล่าวว่าท่านที่ฉันอาหารไม่พิจารณาปนะเป็นอาหารีเปฏิโกูดสัญญานี่สำหรับนักพรตที่เป็นครวาสเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็เหมือนกันต้องปฏิบัติอย่างเดียวกันถ้าทุกท่านพิจารณาอาหารปนะเป็นอาหารีเปฏิโกูดสัญญาลดท่านเอ๋ยผมขีดเส้นตายไว้เด้เลยว่าท่านเป็นอราหันต์หมดในชาตินี้ ไม่มีใครเหลือจำให้ดีนะเพราะอาหารเรยบริโกูรสัญญาอาหารเรแปลว่าในอาหารบริโกูเสัญญาแปลว่ามีความจําไม่ได้ว่าอาหารนี่มันสกปรกปลาทูที่ท่านไปจุุงวันนี้มันสะอาดและสกปรกเมื่อเราจะพูดกันไปมันก็สกปรก ทำไมล่ะเพราะเขาใส่หลัววางไว้เดินหลีกไปอดจม,มกนี่แสแดงว่าเรารังเกียจในกลิ่นนี่เวลาเราไปสัมผัสจริงๆโอ้โหต้องล้างมือกันกับแย่นี่ผมไม่ได้ตำหนิท่านพูดตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกเราต้องล้างมือกัน แต่เวลาที่ปิ่งสุกทอดแล้วสีตอนนี้ชักหอมซะแล้วสัมผัดกับไปแต่ลิ้นซาบซ่านไปรสขาวและความเค็มนึกชอบใจว่าเอ๊ะนี่มันเก๋ดีเป็นกันวันนี้น่าโกรว์จะกินข้าวเลยมากนี่มันเป็นอย่างนี้ถ้านึกค้มๆแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นเรื่อง ต้องคิดว่าไอ้ก่อนที่เราจะได้มันมาไมช่กินเนี่ยมันเหม็นเหม็นแสนเหม็นมันก็สกปรกแสนสกปรกไอ้ของเหล่านี้มันสกปรกถ้าเรากินเข้าไปมันเป็นเลือดเป็นเนื้อเราไอ้เลือดเนื้อเรามันสร้างขึ้นมาด้วยความสกปรกเนื้อเลือดเนื้อของเราที่มันจะสะอาดและสกปรกท่านที่เป็นพระเป็นเนนเป็นผู้ชาย แต่เห็นสาวหรือไม่สาวที่ไหนเขาเดินมาเขาหน้าตาสะสวยพริ้มเราผิวพรรณดีแต่งตัวรู้สึกว่าโกเกไเป็นที่สะดุดตาสะดุดใจอาจจะอดคิดไม่ได้บอกแม่สาวน้อยสาวใหญ่สาวมากสาวเล็กคนนี้ถ้าได้มาเป็นคู่ครอ,องของเราไม่จะชื่นใจไม่น้อย แต่คิดกันมาอย่างนี้แล้วก็หนไปดูอาหารไปนั่งนลกดูเออเวลาเธอรับทานอาหารนี่เธอรับทานอาหารอะไรนะของที่แกกินเข้าไปคนจะไม่มีพื้นฐานไม่จาก,การสกรปรกคนยกินอาหารที่กระมังเธอทั้งที่สวยนะหน้าตาเฉลิมเฉ่ช้อยผิวพรรณผุดของจิยานุมน่มนวลดูทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกใจไปหมด นี่เราก็เอาอาหารเรปฏริกรสัญญาขึ้นมาตั้งสัญญาแปลความจำอาหารจำในอาหารว่ามันเป็นของสกปรกมองไปดูเธอกินอะไรเนาะถ้าไม่เห็นได้กินก็ย่องยองยอง,ยองตามไปดูเวลาเขากินข้าวเขากินอาหารถ้ากินเหมือนเราแล้วก็เสร็จเราก็ถอยนี่ดีแต่ขันออก แต่ข้างในมันก็เลอะเทอะมันเรานั่นแหละคิดอย่างนี้บ่อยๆว่ราร่างกายทุกส่วนของเราคนดีของใครก็ดีมีสภาพเหมือนกันมันเต็มได้ไปฏิความสุขปรกแต่คุณคิดอย่างนี้อะไรไมันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือหนึ่งในพระอนาคามีจะเข้ามาถึงใจเรา หนึ่งในพระนาคามีอะไรก็ได้ก,การตัดกรรมฉาันทะความพอใจในการมาคุณเพือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในระหว่างเพศในเมื่อเราเห็นเธอว่าสปกปรกเธอไม่สะอาดจะได้มันรักกันตรงไหนละ่ะมันรักลงได้เมื่อไรแล้วก็พิจารณาต่อไปถ้ารักกันเข้าแล้วพอเริ่มรักมันก็เริ่มทุกข์เริ่มรัก ก็เริ่มมีอันตรายเริ่มมีภัยเข้ามาถึงตัวมันทุกกันตรงไหนนะบางทีท่านอยเถียงว่าไอตา้ต่ลุงตาลุตาโลงนี่มันแก่แล้วนี่ไม่รู้จักความรักใอ้ความรักที่มันสร้างความสดชื่อในแก่คนในคนที่ร่วมรักกันได้แล้วมันมีแต่วความสุข ตอนนี้ท่านนอนฝันไอความฝันอย่างนี้ท่านฝันหรือไม่ฝันนะผมไม่รู้แต่ว่าผมมันฝันมาแล้วที่คุยให้ฟังเนี่ยผมฝันมาแล้วนะแมมบางทีผ่านหน้าแวบ,บเดียวไม่รู้ลูกเต้าเหล่าใครหนอนปลายเท้าอยู่ที่ไหนมีชาติแต่กุลไปยังไงไม่รู้แต่ลักษณะท่าทางสุ่มเสียงของแกมันถูกใจไปจริงๆ ผมเคยคิดบอกแม่ถ้าได้หยอดจอริงนี่มาเป็นคู่ครองปะโถมันจะแสนสุขละเกินนี่ผมคลั่งมาแล้วในสมัยก่อนผมเป็นหนุ่มก่อนคุณผมก็บ้ามาก่อนคุณเหมือนกันแต่ตอนนี้มันเลิกบ้าแล้วเพราะอะไรไมันแก่สู้ใครก็ไม่ได้แต่ความจริงมันเลิกสู้คนไม่ใช่เลิกสู้ตนแก่ มันเลิกสู้ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาครองผ้ากาสาวพัดพอเริ่มขยับว่าจะเข้าเขีกาสาวพัดผมก็ตับตั้งใจแขวนนวมเลยเมื่อก่อนนี้ผมเป็นนักชกไม่เลือกขนาดชกดะเป็นคนใช้ได้แต่ก็เลือกนะเลือกหน่อย เรื่องจริยาท่าทางมันยตดอ่อนช้อยมีเจอไดจริยาดีแล้วไม่ดีพูดเพราะไหมมีความอ่อนหวานไม่มีการนิ่มนวลจริยาดีไม่มีระเบียบเรียบร้อยไหมถ้าขายคุณธรรมอย่างนี้เราไม่ชกอะ่ะท่าเท่าไรก็ไม่ชกถ้าชกไม่ได้ที่คุณยายคุณแม่ท่านเกลียดคนประเภทไม่ดี ถ้าถ้าทางดีมีระเบียบเรียบร้อยรักประเพณีนิยมอีนี้ไม่เป็นไรท่านสนับสนุนเพราะว่าท่านอยากได้หลานสะพายลูกสะพายแบบนั้นถ้าจะยยาแบบนี้แล้วก็ถ้าไปแตะกระใครเข้าเข้าพามาบ้านทีไรทั้งท่านยายท่านแม่แล้วครับประครับประครองไน้ชอบอกชอบใจแต่ว่ามาคิดมาคิดไปคุณเอ๋ มองมามองไปผมก็ชอบมองอีตอนที่มันจะบวดนะแม่ก่อนจะบวดถ้าจะเป็นนักมวยก็น,น่ากลัวโอ้อาเกือบจะชิงแชมป์แชมป์จะชูแล้วพอใกล้จะบวรู้ว่าปานยกมีสุทธิมักมาให้อ่านเท่านี้นอนตาปริบปริบปริบ อ่านไปถึงอสุปสัญญากายชกตานุสติกรรมฐานชักจะเริ่มคลานไม่ไหวพอไปถึงขั้นปัญญาีิสุดีนักไม่มััที่มีสีลนิเทศสมาธินิเทศปัญญานิเทศพอถึงปัญญานิเทศก็นอนพลิกตัวไม่ได้ ในสมาธินิเทศเต็มไปกายยุคตานนสติกรรมฐานในกายเราทั้งหมดมันไม่มีอะไรดีเลยไปดูในสุภกรรมฐานมดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวมันเน่าไปหมดพอไปถึงปัญญานิเทศเอาแล้วที่ผมว่ากนเรื่องทุกข์โอ้โหมันก็ปียโตชายเตโซโกปิยโตชายเตพยัง แล้ววความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรักภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเรามันมาจากความรักจริงของท่านคนที่เราไม่รักเขาจะไปแต่งงานกับใครกี่ร้อยกี่พันกี่แสนคนและคนที่เราไม่รักเขาจะตายสกี่ร้อยล้านคนเขาจะมีภัยอันตรายอย่างไงเราไม่มีความรู้สึกสักนิด แม่แต่รู้ข่าวว่าไอ้คนที่เรารักแต่มันไปเดินควงคู่กับใครและส่งจดหมายกับใครคุยใครชักโมโหอ่ะเชื่อว่าโหเสียใจในใจน้อยใจว่าแม่เราอุตสาห์อกเอาใจไม่น่าจะเอาใจออกห่างอย่างนี้เลยมาแล้วนี่คนที่เรารักเคารพเราเคารพเราถือพอป่วยทําท่าจะตายใจฝอ พอตายแล้วใจหวิวไปหลายวันเสียใจว่าว่างจากท่านเสียแล้วเราไม่มีความสุขนี่ท่านบอกว่าความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรักตอนนี้ภัยอันตรายมาจากความรักถ้ารู้ว่าคนรักเราไปเดินควงคู่กับใครโมโหแล้วโมโหรักโมโหหิวหิวรักดีไม่ดียอ่อมไปดักยิงท่านนะ ดักตีดักฟันดักทำร้ายดักทำร้ายด้วยการทถีงปวงหรือไม่เช่นนั้นก็ไปพูดเสียดสีเจ้าหนุ่มน้อยหนุ่มหน้ามนคนนั้นไม่เช่นนั้นก็คนรักของเราสร้างความสะเทือนใจให้มันเกิดทุกข์แน่นตอนนั้นอันตรายมันก็มาทีเราดดาเขาได้เราเสียดสีเขาได้เขาจะมานั่งฟังเฉยย,ยยังไงเขาก็แค่เราเราก็แค่เขา มันก็คนมีกิเลสเือนกันเราด่าเขาได้เขาชอบใจแต่เขาดา่าเราบ้างชักเราชักไม่ชอบใจนี่มันมาจากไหนภัยอันตรายมันเริ่มเกิดจากความรักนี้ไม่ดีก็ถูกเขาทําลายเอาเห็นไหมไอ้ที่ติดคุกติดตารางเพราะเรื่องของความรักขาดตัวตายเรื่องของความรักถูกยิงตายเรื่องของความรักเราฟังข่าววิทยุฟังข่าวนักเสพมีทุกวัน แล้วก็เรารักอะไรเนะี่ยเรารักของสกปรกคนรักที่เรารักแต่มันสวยตลอดกาลตลอดสมัยไหมใบถามคนแก่ที่ร่างกายท่านทรงไม่เคยไหวถามวม่าเวลาที่สาวๆก่อนที่ท่านจะแต่งงานเนะี่ยท่านเล้าเยแบบนี้หรือเปล่าถ้าลงเล้าเยแบบนั้นนะี่ยไม่มีใครเขาเอาไม่มีใครเขาต้องการ เอาแถมเงินใหเขาเขายังไม่เอาเลยความจริงทุกคนก็นมาจากความเปล่งปลั่มสวยสดงดงามเหมือนกันท่านทั้งชายและหญิงแต่พอตอนแก่แล้วหมดท่าแล้วไปถามคนที่ก็มีลกูกไม่เต้าทีว่ามีลูกแล้วมันสุขขึ้นมาแล้วมันทุกข์มากขึ้นไอ้ก่อนที่ยังไม่มีลกูกในอยากจะมีลกูกพอมีลูกแล้วมันมีความรู้สึกเป็นยังไง นี่เป็นอันว่าถ้าเราใช้อาหาริปฏิกูรสัญญาเราเห็นว่าสภาพร่างกายของคนมันสกปรกเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาจากความพื้นฐานของความสกปรกกำเนิดเดิมที่เราเกิดขึ้นก็จากคันมันดามันเต็มไปจากความสกปรกเชื้อที่จะเกิดร่างกายขึ้นมามันก็ขอสกปรก สิ่งที่บำรุงร่างกายให้เราสูงขึ้นมามันก็สกปรกเอ๊จะไปหาพระยศแล้วที่เนี่ยว่าจะว่าเรื่องทานเอ้าไปหาพระยศก็ไปพระยศท่านเปรหันได้พร้อมด้วยคณะของท่านห้าสิบห้าคนท่านพิจารณาอะไรถ้าเพราะท่านพิจารณาว่าหญิงท้องแก่ที่กำลังตายท้องกลมมาลอยน้ามาไม่มีญาติ เวลาขึ้นเชิญเดียวก่อนน้ำมันชุ่มเผาไม่ใหม่ใช้ปลายไม้แหลมแทงเข้าไปเพื่อให้น้ำมันตกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมันมันก็ไหลลงมาเหม็นกลิ่นฟุ้งแล้วสกปกรกสีสีเยน็นถ้าเกิดนิพพทายยานมาโอหนอร่างกายของคนเราสกปรกอย่างนี้ ที่เรามาหลงไหลฝฝันแต่เพียงรูปชมนมลพันภายนอกแต่ไม่ได้คิดถึงิ่งภายในที่มันเป็นอย่างนี้นี่เรานี่โง่มากท่านได้สุปสัญญาแล้วก็บอกเพื่อนอีกสี่คนเพื่อนก็ได้บอกพ่อบอกแม่บอกเมียเมียก็เห็นใจนึกได้เห็นได้นึกรังเกียจในร่างกาย <c oughs> ไปบอกเพื่อนอีกห้าสิบคนเพื่อนก็มีความรู้สึกเหมือนกัน จางนั้นพอชาตินี้แบบพบองค์สมเด็จพระพุทธกัลเข้าท่านก็เลยสาเร็จอรหรันเพียงแค่ฟังเทศงง่ายๆนิดเดียวืกอ,อนุป,ปุพิกถาเทศนาตามลาดับพระพุทธเจ้าเที่้งทานอนิสงส์ของทานอนิสงส์ของศีอนิสงส์ของการบทแล้วโทษของการมาคุณเป็นต้น ถ้า่ามาหอย่างนะเพราะว่าสี่อย่างก็พอท่านฟังเท่านี้จบแรกเป็นพระโสดาบันฟังซ้ําอีกทีพุทธเจ้าเทศซ้ําไปหรหันนี่ก็เพราะว่าพระยศท่านนี้เป็นได้อสุพปปัญญามาก่อนหากว่าบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระชินวรทุกคนวันนี้บำเพ็ญทานเป็นธรรมทาน อาศัยพรมีหารเป็นเบื้องหน้าทำงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่เห็นความเหน็ดเหนื่อยไม่มีการนังเกียจทำงานด้วยหน้าตาเช่มชื่นเบิกบานแสดงว่าใจท่านเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาปราณีงานประเภทนี้เป็นการสงเคราะห์คนที่มีความยากจนเข็งใจในแดนธุรกันดาน ที่ไม่มีเพื่อนที่ไหนจะเป็นที่พึ่งได้ต่างคนต่างจนน้ำใจของท่านเป็นน้ำใจที่เป็นยอดของมหากุศลให้ทานโดยไม่หวังผลในการตอบแทนว่ามันเลยแบบนี้พวกนันต้องมาช่วยฉันบ้างท่านไม่ได้คิดแบบนี้เพื่อจะสงเคราะ์จะทำงานให้มันเสร็จที่ได้สะดวกในการแจกจ่ายใ,ให้แก่เขา อย่างนี้ถ้าจะไปเทียบกันกับทายของท่านพวกนั้นมันก็ชนกันแล้วท่านนั้นหลายเหล่านั้นพระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์ได้ถ้าท่านไม่เป็นอรหันต์ผมก็สวยเต็มทีนี่ว่ากันทั้งชาติหนาความจริงท่านนั้นเกิดขึ้นมาทีเดียวท่านพระพุทธเจ้าเท่านก็เป็นอรหันต์แต่หากว่าทบานทุกท่านถ้าพิจนารณาในด้านอสุป,ปสัญญา เนื่องจากอาหารเรปฏิร้โกสัญญาเป็นพื้นฐานใหญ่ยยขอท่านเกิดสังเวชในร่างกายขึ้นมันมาว่านี่มันสกรปรกหนอไม่มีอะไรสะอาดวัตถุธาตุทั้งหมดที่กินเข้าไปมันมาจากพื้นฐานจากความสกรปรกดูตัวอย่างปลาทูว,วันนี้ก็แล้วกันเหม็นทั้งกลิ่นทั้งคาวโหแต่เข้ามาทนไม่ไหว ถ้ากําลังใจของท่านคิดอย่างนั้นท่านก็ไปเทียบกับประยชน์ว่าปัญญาของท่านนี่กำหนดอารมณ์เช่นเดียวกับประยยชน์กระสหายประยยชน์กะสหายพิจารณาร่างกายของฟตรีที่กำลังมีคันเน่าเผาในวันนั้นเกิดนิพพิทาย,ยานชั่วครู่เดียว ความจริงกลับมาบ้านก็นึกแต่บางไม่นึกแต่บ้างท่านยังมีผัวมีเมียกันอยู่ก็สมสู่กันตามปกติแต่ปัจจัยเพียงเดียวเดียวบรรดาในท่านหลายพวกนี้ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ลงมาเกิดใหม่มาเป็นลูกมหาเศรษฐีเพราะความเมตตาราณีเป็นสำคัญในที่สุดพวกท่านก็เป็นอรหันต์ชั้นใดอรรถบรรดาท่านประโยคาววจรทั้งหลาย ถ้ากินในกะทิชนานี่เล็กๆในน้อยก็ว่ากันไปตัวอย่างมีอยู่เล่าให้ฟังมาเมื่อกี่นี้ท่านมีความดีชั้นใดผมว่าทมกำลังใจของพวกท่านทั้งหลายเวลานี้ถ้าใะคิดกันดูพิจารณากันตามความเป็นจริงแล้วท่านทั้งหลายมีกำลังใจไม่แพ้ท่านที่กล่าวนามมาเป็นตัวอย่างฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงทรงความดีนี้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม มะเกลือที่ทําวันนี้ยรีอว่จุดทงวันนี้จะไปทิ้งในในมะขามมันก็เค็มจะไปทิ้งในน้ําตาลมันก็เค็มจะไปทิ้งในของขมมันก็เค็มมันเค็มมันของมันอยู่รื่อยไปชั้นใดขอท่านาหลายจงรักษาความดีเมื่อเกลือรักษาความเค็มเมื่อดีแล้วจงอย่าท่านลงในความดีอย่าเหลืองในความดีความดีจะสลายตน อารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่เข้ามาครอบงำเพิ่มหลัววันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้ดิยาบทตามาวิทยาสายท่าใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัญญาของท่านจ,จนกว่าเห็นว่าเวลานั้นสมควรคือเวลาสวัสดี